ลูกสุสีเข้าปนนิวอยู่กับรายการคอมิกเกมเมอร์ทีวีวันนี้เราจะมาพาพาทุกท่านไปไปอมผมเมิะมาสอนวิธีหาตางัางงานๆนะครับผมแต่เอารถก่อน เลยเพื่อความคล่องแคล่ว The food, fun the You'll never take us alive We swore that death will do us part to a gun to paint these days green. middle Out outlaws fall behind the grind tonight. ทีเราก็ทิ้งแล้วนะครับผมอ่าอันนี้ก็เป็นเหมือนแบบชกกันหาเงินอะเด็กแมนนี่ก็รอดูได้ถ้าชนะหมดทุกมาว่าห้าหมู่แต่ ก็เป็น <inequ> ต <ity> ีไก่นะครับผมก็เป็นการชนะจะพนันที่นี่ก็พนันถ้าชนะก็ได้เยอะอยู่นะผมจะพนันตอนนี้แล้วแหลเจ็ดหมื่นห้าขอให้ชนะเฮ้ยจะได้เอาตังค์ไปซื้อรถ ลุยเลยลุยดีลุยดีเอาตายเลยโ oh. อ้โหยดเลยเจฟี่เจ็ดเป็นห้า